รอกตกปลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น spinning หรือว่ารอก bait casting เนี่ย
ครับ
ถ้าซื้อแขนเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่ให้มันยาวกว่าเดิมเนี่ย กำลังอัดเนี่ยมันจะเพิ่มไหมการอัดปลามันจะมันขึ้นหรือเปล่า ทำไมเราถึงบางคนถึงใช้ตัวที่ติดมากับรอกไม่ได้ standard ไม่ได้ อ่ะพี่ช่วยให้ความเห็นดีครับ
ตรงนี้ผมมองว่ามันเกี่ยวกับรอบของตัวรอกด้วยนะครับรอบของตัวรอกท่านมันเป็นรอบสูงอยู่แล้วเนี่ยแล้วท่านไปเอาแขนให้ยาวขึ้นอีกเนี่ยคราวนี้ไม่มีกำลังเลยครับ
อืม อืม
อย่างเช่นว่าท่านเอารอกรอบ7นะครับแล้วไปเปลี่ยนแขนให้ยาวขึ้นอีกไว้ปั่นผิวน้ำมาได้
เอาอันนี้พี่พูดถึงรอกหยดน้ำตีเหยื่อปลอมก่อนก็แล้วกันใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวตีเหยื่อปลอมก่อนโอเค
ถ้าเป็นรอกตีปลอมก่อน อันเนี้ยถ้า เป็นการตีแล้วต้องการความไวอันเนี้ย
อืม
จะได้ผลดีนะครับจะได้ผลดีกว่านะครับเช่นว่าท่านเอารอกรอบ7รอบ8พวกนี้ครับ เราไปตีเหยื่อให้มันขึ้นผิวน้ำเร็วๆอย่างเช่นว่าพวก buzzbait นะครับที่ต้องการความกินน้ำให้ไวอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมมองว่าเห็นด้วยนะครับจากประสบการณ์ที่ตัวผมเองใช้มาอันเนี้ยจะ
แล้วทีนี้ถ้า
ถ้าแขนยาวปุ๊บมันจะมีกำลังในการหมุนนะครับมันจะเร็วขึ้นนะครับมันจะเร็วขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่ท่านใช้รอกอัดปลาบึกนะครับ
อ่า โอเค
สมมุติว่าเป็นรอกรอบ6อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับรอบสูงสูงอยู่แล้วเนี่ย
อืม
6.3 อย่างเงี้ยครับแล้วไปใส่แขนให้ยาวอีกเนี่ยรอบมันเร็วอยู่แล้วนะครับบางทีเขาออกแบบมาแขนเนี่ยเขาลองดูแล้วว่าแขนตรงเนี้ยมันพอเหมาะแล้วก็ วงของแขนเนี่ย มันพอดีกับรอกนะครับที่อัดปลานะครับถ้าท่านใช้รอบสูงแล้วเปลี่ยนแขนให้ยาวอัดท่านอัดอยู่แค่นี้ ก็สายตึงอะอัดอยู่แค่นี้ตึงอะ
อืม
มันไม่มีกำลังนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องคำนึงถึงรอบของตัวรอกด้วยนะครับว่าเป็นรอบขนาดไหนถ้ารอบช้าก็ควรจะเปลี่ยนแขนให้ยาวนะครับถ้ารอบสูงอยู่แล้วผมคิดว่าของเดิมหรือว่าใกล้เคียงของเดิมเนี่ยถึงจะเหมาะสมนะครับ
ทีนี้ถ้าเป็นรอก spinning ล่ะครับมันมีไหมฮะเปลี่ยนแขนให้ยาวขึ้นอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตีรอกตีปลอมนะเป็นหลักนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่าถ้าเป็นรอกตีป๊อปหรือว่ารอกที่ตกปลาบึกตกงานใหญ่ๆพวกนี้ก็จะไม่ได้ทำแขนยาวพิเศษขึ้นมานะครับก็แขนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นขนาดเท่าเดิมนะครับหรือว่าแขนที่เปลี่ยนกันในแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาจะเพิ่มความสวยงามนะครับหรือว่า
อืม
ทำวัสดุที่มันแตกต่างจากแขนเดิมนะครับแต่ถ้าถามว่ายาวขึ้นไหมจะตัวนี้จะไม่ค่อยทำยาวขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะใกล้เคียงของเดิมนะครับถ้าเป็นรอกตกงานหนักนะครับ ถ้าเป็นรอกถ้าตก อย่างเช่นว่ารอกตีปลอมหรือว่าตกปลาบึกปลาหมึกนะครับพวกนี้ก็จะมีแขน
อืม
option ที่ยาวขึ้นนะครับ
อืม
หรือว่าจะอาจจะมี2แขนหรือว่าจะมี knob ซึ่งอาจจะจับถนัดมือขึ้นเบาขึ้นพวกนี้นะครับจะส่งผล อย่างนี้นะครับถ้ารอกตกไปเกมหนักผมมองว่าไม่มีประโยชน์นะครับ
อืม โอเคนะครับก็บางทีก็เข้ามาดูนะครับบางทีเราก็ไม่อยากให้หลายท่านนะบางทีไม่รู้จริงๆนะไปซื้อเพิ่มถ้ามีเพื่อนไปลองของเพื่อนก่อน
ครับ ครับ
หรือยืมเพื่อนมาลองก่อนหรืออะไรเนี่ยท่านลองก่อนนะบางทีชุดหนึ่งราคาไม่ได้ถูกๆกัน
ครับ
นะโอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ